มาที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้าง เขาบอกว่ามีนรกจำลอง
อืม
อ่ะใครอยากจะไปดูนรกจำลอง เดี๋ยวพากันไปสักหน่อยค่ะ
อื ม
ที่วันที่วัดทุ่งเศรษฐีจังหวัดขอนแก่นค่ะ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ากราบไหว้ มหาเจดีย์แห่งสามโลกธาตุท้าวเวสสุวรรณและได้ทัวร์นรกเพื่อเตือนสติในการรักษาศีลห้าค่ะ มีการเปิดไฟให้นักท่องเที่ยวได้ชมนรกจำลองที่ประดับไฟสวยงามด้วยค่ะ ที่วัดทุ่งเศรษฐีบ้านหนองไฮตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นักท่องเที่ยวได้นำดอกบัวและเทียนนะคะมากราบไหว้พระมหารัตนเจดีย์ศรีไตรโลกธาตุค่ะ ซึ่งตั้งอยู่กลางน้ำสวยงาม พร้อมทั้งสักการะพระพุทธนีลวันโนสิโลทรัพย์อุดมค่ะ หรือหลวงปู่ดำนะคะ พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในองค์พระเจดีย์ นอกจากนี้ยังมีท้าวเวสสุวรรณให้กราบไหว้ด้วยค่ะมหารัตนเจดีย์นะคะ ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ทางศาสนาที่มีความโดดเด่นในด้านของศิลปกรรม อีกทั้งมีการนำองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมนะคะของต่างวัฒนธรรมมาหลอมรวมเข้าด้วยกัน แฝงแนวคิดเรื่องหลักคำสอนหลักปรัชญาค่ะ
โดยบริเวณวัดทางด้านทิศตะวันออกของวัดค่ะ ก็ได้มีลานนรกห้าขุม หรือว่าสวนนรกค่ะ ซึ่งเป็นสวนนรกกรรมแห่งนี้ก็จะประกอบด้วย รูปปั้นพญายม รูปปั้นเปรต และนรกห้าขุม นั่นก็แสดงถึงวิบากกรรมของสัตว์นรกห้าหมู่ อันเป็นผลจากการกระทำของมนุษย์ที่ละเมิดศีลห้า เมื่อตายไปแล้วต้องเผชิญวิบากกรรมในนรกในนรกขุมต่างๆ อย่างทุกข์ทนทรมานนะคะ เพื่อชดใช้กรรม ลานนรกที่สร้างขึ้น ก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชน มาเข้าเยี่ยมชมเที่ยวชมไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะเยาวชนก็ได้ตระหนักรู้ถึงการมุ่งทำแต่ความดี รักษาศีลห้าทั้งห้าข้อให้ได้ หากไม่เช่นนั้น เมื่อตายไปก็ต้องตกนรกไม่ขุมใดก็ขุมหนึ่ง ดังนั้นค่ะ ขณะที่เรามีชีวิตอยู่ พวกเราต้องมุ่งทำแต่ความดี ละเว้นความชั่ว และในค่ำคืนวันวันสำคัญของศาสนาในทุกๆปีค่ะ ทางวัดก็จะมีการเปิดไฟพระมหารัตนเจดีย์ศรีไตรโลกธาตุนะคะ แล้วไฟที่สวนนรก ซึ่งสวนนรกเนี่ยเมื่อเปิดไฟแล้วก็จะสวยงาม เพื่อให้นักท่องเที่ยวค่ะ ได้ชมความสวยงามในช่วงกลางคืน ทั้งมีความสวยงามแล้วก็แฝงด้วยคติเตือนใจ ไม่ให้ทำผิดศีลธรรมนั่นเองค่ะ